ชานชาลาที่ 3 ด้วยครับ ออกห่างจากแนวเส้นสีเหลืองขอบชานชาลาด้วยครับ ก่อนขึ้นทำการโดยสารกับขบวนรถธรรมดาชานเมืองที่ 341 รอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนครับ ไม่วิ่งหรือเดินตามขบวนรถอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ ระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ ในชานชาลาที่ 3
รถไฟมาแล้วครับ ผมรถจากอะไรเอ่ย ดูแล้วจะเป็นอันต้อมหรือเปล่า อันต้อม
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 3 ในขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาชานเมืองที่ 341 เดินทางรับส่งผู้โดยสาร ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย ถือตั๋วใช้ทำการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา ขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปครับ
คนที่ใช้อันต้อม 4307 รถชานเมือง341กรุงเทพชุมทางแก่งคอย ฝั่งนู้นเห็นมีรถ GA ลาก ขบวนเปล่าเปล่าไม่รู้ GA 4543พอเปล่าพอเปล่า มีฮิตาชิมาด้วยนะฮิตาชิตรงท้ายมาด้วย
ขณะนี้ได้เวลาทางสถานีชุมทางบางซื่อให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ
ฮิตาชิ 451
ธรรมดาชานเมืองที่ 341 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับ ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปครับ
บชสกี่คัน 1 2 3 4 6 คันกว่าเปล่า น่าจะ6-7 คัน